ถึงเวลาแล้วถึงเวลานี่ให้เจ้าอยู่นะ
บ่เราก็กดฟังก็ได้เดะ
นี่ เห็นอยู่ว่า
เปิดแล้วเด้อ
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะสวัสดีครับพอลลี่ครับ
แนวนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พามาตามเลขให้น้อยพอลลี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมก็ตามเพื่อเก่าสำหรับในทางพอลลี่ก็มีเขาเรื่อยๆนะสำหรับเลขร่วมเลขชุดเจาะนะมาเบิ่งผลงานวันนี้เขาจะได้เขาว่านะครับ
มาเบิ่งผลงานของหมู่บ้าน24ครับ
อืม
ชุดร่วมครับ
ชุดร่วมกับเขาคือเก่านะครับ เป็นห้าหกกับหกหกเลยนะครับ เป็นเลขร่วมเขาเนาะเขาเลขเบิ้ลกับเลขเท้าให้นะครับห้าหกอืมก็ตามนี้เนาะ
เบิ่นมา
อ่ะวันนี้มาเบิ่งชุดจอเขามีบ่นะครับ อืม
คือปลิวว่อนๆดี
ลม
ชุดเจาะชุดเจาะ ครับ
บ่เห็นยับลงอีกจักหน่อย
ครับ แต่เขาศูนย์สองเนาะศูนย์สองของกาชาตินะครับ เขาเต็มๆเนาะนะครับ อืมเขาแบบพอได้ครับตัวเนี่ย
ครับ
นะครับอ่ะนะครับวันนี้มาเบิ่งชุด เจาะชุดยอดนิยมพอลี่นะครับ อืมเลขออกหกหาเนาะพอลี่ให้เก้าหานะครับว่าได้ครับหัวเอามันมีตัวนี้หกหามันน่ะนี่ดิเอาคือตัวนี้คือถืออยู่เนี่ยจะมาบกยังเนี่ยไปลงงกของเจ้า
มันมีแต่หกห้าจ้ะ
เออหกหาตรงตัวอยู่
แม่นอยู่บ่หมายถึงมันอันนั้น
เออ มันนอนหลับ
มันอันหยังมันอันนั้น
มันเบลอ มันเบลอ
ก็เลยว่ามาบกอย่างเองนึกว่ามันมันกลับหัวไอ้นี่
ที่แรกว่าสิวง
นี่แท้เลขเขามันมีเด้อนะครับ
ที่
เออ
นี่
ที่แรกคิดว่ามันอันนั้น
มันตรงตัวอยู่ตัวน่ะ
หนึ่งหกหานี่นี่เลขออกแปดห้ามันหกหาตรงตัวไม่ใช่ให้เนี่ย
ครับ ตรงตัวแม่นครับ
เขาเข้าใจว่าตัวนี้เพิ่นกลับหัวบ่ได้กลับให้ว่า
เออเข้าใจผิดที่แรก
อ่านะครับ ส่วนเลขเด่นนะปกปกติเด่นสามเขานะครับพอลี่จับมาถือคือหกสามแล้วนะครับ มีในหกตัวเนาะ
ครับ
อ่านะครับก็ถือว่าผลงานดีนะครับสำหรับพอลี่ชุดพิเศษปกติเนาะผู้ใด
ครับ
จับเองหรือแล้วก็ตัดเองอาจจะมีโชคกันนะครับ อืม
มันมีอยู่ในนี้อยู่แต่ว่าเราจับบ่ได้นะของอัน
ตามต่อนะครับ มันนี่ก็เป็นวันยังพอลี่วันจันทร์วะ
มื้อนี้วันจันทร์
มื้อนี้วันจันทร์ที่25ครับ
วันจันทร์นี่มันจะมีเพียนเพียนวันฟังเล่าวเนาะ
ครับครับ
ของพอลี่ก็มักออกดีนะครับชุดร่วมเนาะนะครับ
อย่าลืมเบิ่งชุดรวมไปซื้อลาวเด้อครับเด้อบอกทุกเที่ยเอาโลด
จุดละ
แม่นอยู่
แต่ว่าบ่ได้ยินตอบพ่อใหญ่ลีมาจักเที่ยว่า
จุดรวม
ถือน้ำเนี่ย
โอ้แม่นอีหลีอือ
ถือน้ำอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเด้อ
เอาอันนี้ไปใส่ได้นำอยู่บ่ได้ว่าจักเที่ย
อืม
โอ้ย เป็นตามีกำลังใจเฮ็ดให้บ่ล่ะหนิ
อืมว่าเดี๋ยวเจ้าก็บอกเขาตัวซื้ออะไร
ฮะ
ก็บอกเขาตัวนั้นหันซื้อตัวใดเลขเล่าบอกเลย ฟันไปเขาเลย ตัวเดียวน่ะสองตัวน่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเฮ็ดอันแนบท้ายไว้ให้อยู่
บอกก็ชุดร่วมมักเล่าตัวนี้เด้อเขาก็ต้องถือน้ำเด้อมันหกตัวเจ็ดตัวเนี่ยเขาจะซื้อน้ำยากนะครับ
ครับครับ
วันนี้มักตัวใดก็เว้าสู่พี่น้องฟังน้ำเบิ่งเขามักเนาะเขาไปซื้อดอกเขาบ่มักเขาก็สิเรียกเอาเห็นว่าล่ะเขาก็เสนอแนวไปว่าเออเขามักตัวนั้นตัวนี้ไปนะครับอ่ะพอดีช่วยชุดร่วมนะครับผม
ห่วยผู้บายนำก็มีอยู่นี่
มันไปจอบซื้อแล้วไม่ตี อันนี้เร่งหาตัวซื้อเด้อคนวันเขาดี
เอามาเบิ่งว่ามันเข้ากับของผู้ใดแหน่
ชุดร่วม
ชุดร่วมของวันที่ยี่สิบห้าครับ
อยู่
อืม
ถ้าสิเล่นได้พ่อใหญ่ลี่สิบอกสามตัวข้างหน้านั่นครับ
สองเก้าเจ็ดว่ะ
เอาสาม
สองเก้าเจ็ดบ่
สองเก้าเจ็ดนี่แหละครับ
อ่าพอลี่มักสามตัวเด้อนะ
สามตัวข้างหน้านี่แหละครับ
อ่ามักสองจากเจ็ดเด้อนะครับเด็กเล่าเนาะ
ถ้าที่เอาไปครับคันเอาไปซื้อสองตัวก็เอาอยู่นี่นี่ละ
อ่ะ อันนี้คือเว้าได้อบัดนี้ล่าสตาร์เฉพาะกิจกาชาตินะครับ จุดร่วมมาเนาะ
ครับ
อ่ามีสองเก้าเจ็ดแปดเนาะพอลี่จำเป็นสองเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดสองแปดนะครับ นี่เป็นชุดร่วมแต่ว่าไม่ได้เขียนเล่าพัฒนาให้แต่ว่ามันออกเด้อนะครับอืม
มาบอกครับ
อ่าวันนี้พิเศษปกติวีพี่นะครับมาศูนย์สองหนึ่งสามเด้อนะครับ พอลี่จับให้ศูนย์หนึ่งสองสามสองหนึ่งศูนย์สามนะครับส่วนเลขเบิ้ลให้มาเก้าเก้าสามสามเด้อนะครับ สามารถเอาทั้งชุดบนชุดล่างสื่อล่าพัฒนาได้นะครับพอลี่จะให้มาแปดคู่เนาะ
ครับ
เลขเบิ้ลสองแค่นี้นะครับอ่าจะเก่าเข่าล่าพัฒนาดีที่ใดมีตัวมักกะลองเบิ่งเด้อนะครับ
คู่ คู่รองของลาวนี่แม่นสิแม่นเจ็ดแปดแต่ว่าคันเฮาสิเอาไปเล่นของลาวอีหลีก็คือเอาสามตัวทางหน้าเด้อครับ เด้อ
สองเก้าเจ็ดเนาะ
ครับครับผมครับผม
อ่าตามนี้นะครับสำหรับชุดรวมเอามาในช่วงชุดเจาะของพอลี่นะครับอืมชุดเจาะอืมชุดเจาะลาสตาร์เขาไหมข้างล่างนี่บ่คืออืม
ยี่ห้าใช่ไหม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังคัดออกอยู่
มันกำลังสับสนนะครับเนาะ
นี่ยี่ห้าเดี๋ยวเห็นอืมสองใบนี่
อยากให้เข้าไปตามมันแล้วมีเสียง
อ่ะ
ต้องไปตามทะเบียนรถกระเจ้าก็จะเห็น
อันมองที่ไว้อยู่นี่
เคยออกเลย
เบิ่งชุดจอของลาวสตาร์ครับ
อ่ะนะครับเพิ่ง
อ่ะหมอนไว้จังของทาง
อ่ะสุดท้ายสตาร์ไปตัวอ่ะ
มันล่มลาวสตาร์มีสองหนึ่งสี่จับคู่หนึ่งสองสี่แปดหนึ่งหนึ่งสองแปดเด่นหนึ่งเฉพาะกิจสี่เก้าศูนย์จับคู่สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ห้าห้าเจ็ดเด่นศูนย์กาชาดสี่สี่สี่จับคู่ศูนย์สี่สี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์เก้าเด่นสี่แค่นี้เด้อค่ะ
อ่านะครับสำหรับผู้ใดมักเนาะนะครับ ตามนี้ชุดราชตาเฉพาะกิจกาชาตินะครับของพอลี่สามารถแคปหน้าจอไว้จะซื้อได้เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
อ่ะมาเบิ่งชุดเจาะ ชุดยอดนิยมของพอลี่นะครับเนาะ
ชุดยอดนิยมนี่เข้าดีครับ มื้อวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็เข้าดีเด้ เข้าไปถึงสองอันพุ่นเด้
มีสองอันเนาะนะครับจะจับว่าถึงพี่น้องสามารถเอาตัวแดงๆน้อยๆเนี่ยไปจับยังไงนะครับเส้นนี้นะ
ครับ ครับครับ
นี่เบอร์สิเบิ่งมันมีหกตัวดีเนาะเออกัดทิ้งไปทิ้งมาเนี่ยนะครับ อยู่สถานนอกสถานที่เนาะถือว่าบรรยากาศบ้านนอกบ้าน
มันล่ม
ลมดีปานนั้น
หน้า ร่มดีนะครับ
ปานฮานอยสัญจรเอาโลด
ล่ม
เอานะครับ อืม อ๋อพอดีบอกในห้องนั่นเนาะเอฟซีขอรีตาขี <laughs> นะครับพิเศษได้อนะครับสามหกห้าเด่นหกนะครับสามเก้าสามห้าสามหกสามเก้าห้าเนาะปกติสองหนึ่งแปดนะครับ เด่นแปดจับหกหนึ่งสองเก้าห้าสองหกแปดนะครับวีพีศูนย์ศูนย์สามเด่นสามนะครับจับไปสามศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าสามสามตามนี้นะครับแคปหน้าจอ แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอนะครับ <laughs> เพื่อควบไล่ตานะมาแม่นดอกค่อยพยายาม
มันล่มเนาะ
เออ
ค่ะล่ม
อย่างพี่น้องไล่ตานะครับไปแคปหน้าจอเบิ่งเอาเนาะ
ล่มปลิวแหวะๆ ค่ะ
อ่านะครับคือว่า
ไอ้
เดี๋ยวพอลี่แม่นเด้อนะครับกับฝากไว้นะสำหรับแนวทางของพอลี่เส้นชุด
อ่าล่ม
อย่าลืมเอาชุดร่วมไปเด้อบอกเน้นคักปานนั้นล่ะ
ล่าวพัฒนา ลาวพัฒนาสามารถจุดชั่วร่วมไปซื้อได้นะพอลี่มักคือ
ค่ะ
สองเก้าเจ็ดนะครับนี่เห็นว่าสองเก้าเจ็ดเป็นสามตัวตัดเล่นได้เนาะ
ค่ะจักเสียงหญ้าเสียงรถ
อ่านะครับ นี่ละธรรมชาติบ้านหน้าเนาะอืม
ค่ะ เขาเจ้าตัดหญ้าให้งัวให้ควายฟังว่าเสียงรถสนั่นหวั่นไหวอยู่
ว่าสิคัดเด่นๆมาไว้ให้อยู่ว่าลาวสามตัวเลขล่าง มีคู่เดียวจั่งซี้แหมว่าแฮ่งบ่ทันได้คัด
เออนั่นล่ะเอาแบบนั้นล่ะเนาะมันจั่งสิได้เงินเนาะลาวมีสามตัว
ยังบ่ทันคัด แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกไปแล้วเด้อครับ เด้อ
บอกข่าวๆวันจะล่องมือเดียว
ครับ
สองเก้าเจ็ดมันคือเขาเรียกว่าบ่รับฟังเล่าเนาะ
ครับ ครับ
เอาพอลี่โชว์ชุดอีกครั้งหนึ่งครับ ชุดร่วม
ชุดร่วมของไอ้
อ๋อเริ่ม เริ่มแล้ว
งงเลยเด้
เริ่มสับสนแล้วโอ้ยไปนอนไหนคือพอเหลือคืออยู่งงเนาะ
วันที่ยี่สิบห้าครับ
ไปเพิ่นนอนดึกเด้
อ่าอ่ะตามนี้เด้อนะครับ
บ่หลุดแต่หกทุ่มคือกันเด้เพิ่นอยู่เรือนก็ได้
ตามนี้เด้อนะครับแคปหน้าจอเด้อนะครับส่วนชุดร่วมเด้ออย่าลืมนะครับว่าออกเล่าก็ได้คือกันนะครับสองเก้าเจ็ดพอลี่ฝากไว้นะครับ
นี่มัน ค่ะมันมักออกลาวนี่ล่ะ
อ้าววันนี้เพิ่งชุดเจาะนะครับ ชุดเจาะราสตาร์
ชุดเจาะลาวสตาร์ครับ
อ่าตามนี้แคปหน้าจอไว้ครับ
แคปไว้เลยครับเด้อ
อืมจะไว้ไล่หัวไล่ตานะ
แคปไว้ถ้าเบิ่งตัวแดงๆน้อยๆมันจั่งสิได้ขยายเบิ่ง
ครับผมตามนี้อ่ะมันชุดยอดเยี่ยมนะครับ
ครับ ยอดนิยมครับ
อ่าตามนี้เด้อนะครับจบๆมันๆกันสำหรับแนวทางของพอลี่ชุดยอดนิยมจับว่าได้นะครับจับในของตัวของพอลี่ได้นะพอลี่ให้มากัน
ครับ
แค่หน้าจอได้ขยายเบิ่งเนาะ
แคปหน้าจอเราขยายไปเบิ่งไอ้
เอาไปตัดเลนได้เด้อนะครับอ่าขอบคุณพอลี่หลายสำหรับในทางดีๆของพี่น้องนะครับเดี๋ยวซี่ชมมาก็อย่าลืมพอลี่เด้อนะครับขอบคุณหลายๆสุขกำลังทุกคน
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ